ก็สวัสดีปีใหม่ พี่ๆนาๆทุกคนนะครับ แล้วก็นักตกปลา ทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องหาปลาให้แมว Fishing on tour วันนี้ก็มาทำมันหมู หมัก หัวเชื้อน้ำแดง ก็ จะมา ทำให้ดูว่ามัน ทำยังไง นะครับ ส่วนประกอบก็ มีอยู่เป็นหมูสามชั้นเนาะหรือจะใครจะซื้อ มันหมูมาอย่างเดียวก็ได้ ส่วนก็ นี่ก็เป็นหัวเชื้อของผมที่ทำขึ้นมาเองเนาะ ก็มันเหลือครึ่งขวดแล้วก็ผม ทำใหม่ ก็เป็นหัวเชื้อน้ำแดงเนาะส่วนผสม ยัง ไม่ลงตัวดี เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ค่อยดู ผลงานว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้น้ำแดงล้วนๆ แต่ผมมีหัวเชื้ออย่างอื่นผสมด้วย ที่ผ่านมาผมก็ใช้อยู่ เนาะที่ผ่านมาก็ใช้อยู่ถ้าใครติดตาม ช่องผมอยู่จะเห็นอยู่ว่าจะมีได้ตัวบ้าง ได้ตัวค่อนข้างจะ เยอะ พอสมควรพอได้ ทำกับข้าวแกงกัน นะก็ติดตามดูผลงานครับ ซื้อหมูมาหมูสามชั้นมา เราเอาแต่มันนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ทำกับข้าวได้ นั่งแล้วก็เฉือนออก ถ้าอยากให้หั่นง่ายๆ ก็ นั่นก็เอาไปแช่แข็งไว้ก่อนนะครับเพราะมันจะหั่นง่าย มันก็จะเป็นลูกเต๋าที่ ขนาดพอดีถ้าแบบเอามาหั่นสดๆเลยมันค่อนข้างจะหั่น ลำบากสักนิดหนึ่ง แต่ก็นี่วันนี้ก็เลยเอามาทำให้ดูแบบสดๆก่อน เอามาทำให้เห็นก่อนว่าทำยังไง คนส่วนใหญ่นักตกปลาส่วนใหญ่ก็น่าจะ ทำเป็นกันอยู่แล้ว เนาะที่เอามาใช้นี่คือ ใช้มันหมู แทนเม็ดโฟม นะครับมันก็ถ้าเป็นเบ็ดเบา เบ็ดอะไรก็สามารถลอยเหมือนได้เม็ดโฟมเหมือนกัน ก็มาหั่นแบ่งเป็นลูกเต๋าเลยครับ เอาชิ้นพอดีพอดีนะครับพอเวลาเราแช่น้ำแดงลงไปแล้วอะนะตัดชิ้นใหญ่เกินมันก็จะใหญ่กว่าตัวเบ็ดเรา เอาชิ้นพอดีพอดีเท่ากับ ไซส์เบ็ดของเรา ถ้าใช้ชิ้นใหญ่เกินก็ มันปลามันก็ไม่ค่อยสามารถกินได้เพราะมันนั่นเกิน เอาชิ้นขนาดพอดีพอดีครับ ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่เกินเดี๋ยวพอเราแช่น้ำแดงปั๊บมันหมูมันจะพองแล้วมันจะใหญ่ขึ้น ถ้าเราแช่แข็งจะหั่นง่ายมากครับ เทคนิค นะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้แหละตอนนี้เราก็หั่นอีกเสี้ยวหนึ่ง เพื่อให้เล็กลง เดี๋ยวพอเราไปแช่ น้ำแดงแล้วมันหมูมันก็จะพองตัวขึ้น ใช้ได้นานครับ ทำนิดเดียวแต่ใช้ได้นาน แทนเม็ดโฟมได้เลยครับเม็ดโฟมบางทีตีลงไป เม็ดโฟมล่อหน่อยหนึ่งก็แตก ที่ไม่ใช้เขียงคือ เขียงโดนมันหมูแล้วมันลื่นมันก็ทำให้เรานั้น หั่นได้ยากถ้าเป็นใช้ ฝาลังเนาะ ลังเบียร์ลังอะไรพวกเนี้ยจะหั่นได้ง่ายมากกว่า มันไม่ลื่น ถ้าเราแช่แข็งมันจะหั่นง่ายมากหั่นเป็นแบบลูกเต๋าแบบสี่เหลี่ยมเท่ากับนั่นได้เลย เนี่ย มันหั่นค่อนข้างจะ นั่นสักหน่อยพอมันลื่นมันหมูมันลื่น ในส่วนตัวผมใช้เบ็ดเบอร์ เล็กนะเบ็ดจินุเบอร์เล็กเบอร์ไซส์ขนาด เทียบเท่าก็ประมาณ เบอร์5เบอร์6เพราะว่าไว้ตกปลาเล็กปลาใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีทางบ้านผมไม่ได้ออกไปตกตามเทือกเขื่อน ก็เลยใช้เบ็ดเบอร์เล็ก ไงก็ติดตามดูผลงานไป ติดตามดูผลงานครับว่า จะเป็นยังไงมันหมูหมัก หัวเชื้อน้ำแดงเนาะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้หัวน้ำแดงโดยตรงแต่ผมมีส่วนผสมของหัวเชื้ออย่างอื่นเข้ามาด้วย ถ้าคนที่เขาติดตามช่องผมอยู่เขาจะเห็นว่าเวลาผมไปตกก็จะมีพวกแม่ปลาปลาตะเพียน เข้ากินอยู่ ก็กลายเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วก็ เอามาหั่นเป็นขนาดลูกเต๋าได้เลย กินทุกปลาครับใช้แทนเม็ดโฟมกินทุกปลาไม่ว่าจะเป็นปลานิล หรือเป็นปลาตะเพียนแม่ปลา ปลาหนังกินทุกปลาครับที่ผมไปใช้นะแต่ว่ายังไม่มีผลงาน ใหญ่ๆให้ดู ครับส่วนใหญ่ผมก็จะไปตกปลาเล็ก ของเก่ามันหมดก็เลยมานั่งทำใหม่ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้พี่นาๆได้ดูเลย เอาชิ้นไม่ต้องใหญ่มากครับเอาชิ้นพอประมาณนะ มันชิ้นเล็กๆเดี๋ยวพอแช่น้ำแดงแล้วก็มัน จะพองตัวขึ้นมาอีก นะขนาดนี้กำลังสวยเลยครับเกี่ยวเบ็ดกำลังลอยเลยถ้าใช้เบ็ดพวก จินุ ใช้เด็กๆกำลังสวยเลยกำลังลอยเหมือนเบ็ดโฟมครับ พอเรา ได้ที่ต้องการแล้วหั่นหมดแล้วเป็นลูกเต๋าทั้งหมดแล้ว เป็นสี่เหลี่ยมครับแล้วก็เอา โหล เนาะโหลเล็กๆก็ได้อันนี้ผมโหลเล็กไม่มีโหลเก่าเมื่อ ที่ใช้อยู่หมามันขาด ก็เลยเปลี่ยนโหลใหม่ก็เอามาใส่ ไว้แช่ไว้ครับ ก็เท่านี้ก็ใช้ได้นานนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะไม่มีกลิ่นเหม็นตกไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรมีแต่หอมหัวเชื้อที่ผม ผสมไว้ ส่วน หมูสามชั้นที่เราซื้อมาเอาแต่มันออกแล้ว ก็ยังเอากลับไปทอดได้อยู่ ก็ใส่ ให้ท่วม ส่วนขวดนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ ฉีด เวลาผสมอาหารปลา ค่อนข้างหอมมากครับ เขย่าให้เข้ากันก่อน ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวพอแช่ไว้วัดสักวันสองวันก็ใช้ได้แล้วครับ เป็น มันหมูหมักหัวเชื้อน้ำแดงเนาะ ส่วนผสมเดี๋ยวให้มันได้ตัวมากกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมค่อยบอกรายละเอียด เดี๋ยวพี่ๆนะจะ โอ้ยเขารู้กันมานานแล้วใช้กับผสมกับน้ำแดงมานานแล้วอันนั้นไม่ว่ากันครับส่วนนี้ผม ใช้สูตรของผม ตายตัวเดี๋ยวถ้า มียังไงนะ น้องๆท่านใด อยากได้ก็ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยครับก็ประมาณนี้เนาะไงก็ฝากช่องหาปลาให้แมว Fishing on tour ด้วยนะครับ ผมเองก็เป็นน้องใหม่ในวงการที่เข้ามาชื่นชอบ ในการกีฬาตกปลา แล้วก็ เข้าไปดูในสูตรของพี่ๆน้าๆหลายๆท่านเนาะที่ตกปลาเป็นมืออาชีพแล้ว ส่วนตัวนี้ก็น่า จะใช้กันอยู่แล้วแต่ว่าผม มันเห็นว่ามัน หายไปนานแล้วเนาะสูตรนี้มันหายไปนานแล้วมันหมูหมักน้ำแดงนี่มันหายไปนานแล้ว ก็เลยเอามาคิดค้น ปรับ ใหม่ลองผสมหัวเชื้อของตัวเองใหม่ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ การคิดค้นหัวเชื้อหรือ สูตรอาหารต่างๆเนาะมันเราก็ต้องมีความศรัทธาในของเหยื่อเราด้วย ถ้าเราไม่มีความศรัทธาในเหยื่อของเราหรือสูตรของเรา ที่ไปตกปลาก็ มันก็ถามว่าได้ตัวไหมมันก็ได้ตัวแต่ว่าความ ไป ตกแบบนั้นมันก็ อย่างว่านะครับเราไม่มีความในศรัทธาในเหยื่อ ของเราเองที่เราคิดมาเอง คอยจ้องจะไป ซื้อ ที่เขาทำสำเร็จมาอยู่อย่างแล้วเราก็ได้แค่ตรงนั้นนะครับเราก็ได้แค่ เอา เหยื่อ ที่เขาทำสำเร็จมาโดยที่เราไม่รู้ว่า อะไรมั่งเป็นอะไรมั่งแทนที่จะได้ลดต้นทุนลงไป กับไม่ได้เนาะงั้นก็ฝากติดตามช่องหาปลาให้แมว Fishing on tour ด้วยนะครับ งั้นก็คงต้อง จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ไปดูผลงานกันว่า จะเป็นยังไงว่าจะได้ตัวกันไหมว่าจะได้ตัวเยอะไหมสูตรนี้เพิ่งจะ สูตรหัวเชื้อน้ำแดงเนาะผมเพิ่ง ผสมขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่ ว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวอีกสัก2 วัน 2 วันคงจะมีผลงานให้ดูนะครับ เราแช่ไว้ก่อนหมักทิ้งไว้ก่อน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกทำคลิป เนื่องจากมีภารกิจงานเข้ามาเยอะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกเลย ไม่ค่อยมีเวลาออกไปครับ ก็เดี๋ยว ไงก็เดี๋ยวติดตามดูผลงานหัวเชื้อน้ำแดงมันหมูหมักหัวเชื้อน้ำแดง ไงก็ติดตามดูผลงานกันนะครับ ไงก็ถ่ายคลิปแล้วก็คงจะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะมีผลงานหรือไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน ไงก็ติดตามดูผลงานครับ ก็ ไงก็ปีใหม่แล้วเนาะคงจะ หลายวันเลยปีใหม่มาหลายวันแล้วแหละ ก็ไงก็ สวัสดีปีใหม่พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับให้พบเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนแล้วก็ คนที่เข้ามารับชมในช่องหาปลาให้แมว Fishing on tour ด้วยนะครับ สวัสดีครับ